บ๊ายบาย เด้อเฮ็ดงานเด้อเฮ็ดงานเด้อ เด็กมุ่งเฮ็ดงาน มุ่งบนหลังคาเกษตร โอ้ย
นี่ค่ะถือว่าเป็นประจักษ์พยานที่สำคัญพยานปากเอกที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ดวงตาตอนที่จับภาพเหตุการณ์นั้นคือวงจรปิดชั้นดีเลยนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดมีรายงานมาว่าไม่พ้นเงื้อมือตำรวจไทยค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งวันเสาร์แล้วมื้อนี้ ฟังข่าวไปด้วย
ตำรวจชุดสืบสวนมูดีได้มีการระดมหากำลังจนกระทั่งสามารถจับกุมตัวมือยิงเอาไว้ได้
ทำผักไปด้วย ข้าวก็ยังบ่ทันได้กิน
ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุนะคะแล้วก็สอดคล้องกับมีข้อมูลจากตัวพยานแวดล้อมที่สำคัญบอกว่ามือยิงเนี่ยเป็นคู่อริที่มีปัญหาแล้วก็ความขัดแย้งกับคนตายมาก่อนหน้านี้ด้วยก็เลยมีการรวบตัวเอาไว้ได้นี่คืออาวุธปืนของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
ขายของไปนำ ทำผักไอ้พาเข้า ขายของ ขายไปนำ ทำผักกับหลานสาวสองคน
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนกันต่อนะคะพร้อมกับดำเนินคดีต่อไปน่าจะโดนข้อหาหนักพอสมควรด้วยอันนี้คือตำรวจเมืองเพชรบุรีนะคะ
คนสวย
เรื่องของผู้ใหญ่ฆ่ากันมาดูที่เรื่องของเด็กผู้หญิงตีกันบ้าง
เห็นบ่ตัวเองค่ะ
ค่ะ
เยาวชนทั้งนั้นครับอายุสิบห้า
อ่าทำงานทำงานตอนเช้าวันเสาร์
สิบหกคุณผู้ชมน้องผู้หญิงคนหนึ่ง สลบคาเท้าเพื่อนผู้หญิงแบบนี้เลย
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเช้าข้าวก็บ่ทันได้กิน อ่า บ๊ายบาย มาเด้อพี่น้องเด้อ พาทำงานคือเก่า